การจัดการในปาล์มน้ำมันนะครับตั้งแต่เรื่องของการบูรณะปรับปรุงโครงสร้างดินรวมทั้งการวิธีการ เก็บทางใบแทนที่จะมากองทิ้งไว้ด้านข้างเนี่ยให้เสียประโยชน์เอาไปปูไว้บริเวณรอบทรงพุ่มเขาที่บริเวณรากมันเยอะมันจะได้มีความชื้นเวลาใส่ปุ๋ยไปเนี่ยมันก็จะได้ทำงานได้ดีขึ้นเวลาเราคลุมหน้าดินเนี่ยจุลินทรีย์ในดินทั้งแบคทีเรียโปรโตซัวเชื้อรามันก็ดึงออกซิเจนจากอากาศลงไปนี่แหละมันเลยทำให้ดินโปร่งพอดินโปร่งรากพืชที่มันแตกออกมาใหม่เนี่ยมันจะขยายตัวได้ง่ายขึ้นเพราะพวกนี้เนี่ยมันจะมีกรดอยู่ที่รากปาล์มน้ำมันเรามันเป็นพืชที่ไม่ใช่มีรากระบบรากแขนงมันเป็นรากฝอยรากขนอ่อนปาล์มเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย4ชุดชุดแรกก็คือชุดที่ยึดลำต้นเป็นแนวดิ่งลงไปชุดที่2เนี่ยแตกมาจากโคนต้นด้วยแล้วก็แตกมาจากรากชุดที่1ก็ขนานไปกับพื้นแล้วมีแตกชุดที่3ออกไปจากชุดที่2ชุดที่3ก็กินได้บ้างชุดที่2ไม่กินอาหารนะครับ แต่ชุดที่3กับชุดที่4ที่เป็นรากขนอ่อน จะกินเพราะรากขนอ่อนจะไม่มีความสามารถในการแทรกแซงหรือไปดันพวกดินที่แน่นๆเพราะถ้าเราได้ปูให้มันดินชื้นจุลินทรีย์ไปช่วยดินมันโปร่งขึ้นเนาะมันรากพวกนี้มันแตกได้ดีขึ้นเพราะปุ๋ยที่มันลงไปเนี่ยในสัดส่วนที่คิดเป็นว่าถ้า1เม็ดลงไปเนี่ยมันมีรากอยู่1รากกับ1เม็ดลงไปเนี่ยครับมันมีราก10รากไอ้ราก10รากจะมีความสามารถในการดูดกินธาตุอาหารได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเราทำให้ดินมันโปร่งขึ้น พวกนี้ครับปูไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็กันหญ้าวัชพืชขึ้นไม่ต้องฉีดหญ้าด้วย แล้วพอมันปูอย่างนี้เสร็จเนี่ยครับดูครับไอ้ส่วนที่มันอยู่ติดกับดินเนี่ย มันจะย่อยเร็ว เห็นไหมครับ ครับมันจะย่อยเร็ว แต่พออยู่ข้างบนเนี่ยย่อยยากแล้วถ้าปูอย่างนี้นะ ประมาณ2เดือน3เดือนย่อยหมด ครับแล้วไม่เกะกะเพียงแต่ว่าเราปูเนี่ยให้ห่างจากโคนต้นนิดนึง ประมาณสัก80 เซนก็ได้ เนี่ยครับเผื่อว่าไอ้ลูกร่วงลงมาเก็บ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มนพนะครับ นักวิชาการชำนาญการนะครับ แล้วก็สวนลุงขึงเนาะที่ให้มาเยี่ยมชมปาล์มน้ำมันนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ